เข้าสู่การรายงาน Breaking News จากทีมข่าวสระบุรีเคเบิลทีวีทีวีของคนสระบุรีในช่วงนี้ค่ะ กรมประชาสัมพันธ์ได้มอบหมายให้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดทั่วประเทศ ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ประชาสัมพันธ์สร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อสนองตามนโยบายของคสช.และล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมาสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีได้ดำเนินการเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการไปแล้วค่ะ
เพื่อจะเป็นสื่อกลางที่จะ นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวทั้งหลายที่คณะคสช.ได้ดำเนินงานมาเผยแพร่ในพื้นที่ นอกจากนี้ก็ต้องการที่จะรับฟังความคิดเห็นจากคนในพื้นที่สะท้อนไปสู่คสช.
เช้าวันนี้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีได้ทำการเปิดศูนย์ประชาสัมพันธ์ปรองดองสมานฉันท์ประจำจังหวัดสระบุรี ซึ่งจัดตั้งขึ้นโดยคำสั่งของคสช.ที่มอบหมายให้กรมประชาสัมพันธ์ดำเนินการจัดตั้งทั่วประเทศทุกจังหวัด เพื่อสนองแนวนโยบายด้านการบริหารประเทศและการดำเนินการแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชนในพื้นที่อย่างครอบคลุมและทั่วถึง ทางนี้กรมประชาสัมพันธ์ได้มอบหมายให้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีจัดตั้งศูนย์ประชาสัมพันธ์ปรองดองสมานฉันท์ขึ้นที่อาคารที่ทำการสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีบริเวณศาลากลางจังหวัดสระบุรีส่วนต่อเติมชั้น 4
สิ่งที่ท่านสมนึกได้ ข้องใจทั้งหลายทั้งมวลเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ทราบเลย เพราะว่า4 ปีของสระบุรีผมเก็บข้อมูลไว้เยอะ
โดยนายสุรีสุขกรรมประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีได้เปิดเผยว่า คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือคสช.ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าคณะได้เข้าควบคุมอำนาจการปกครองประเทศเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ที่ผ่านมาโดยกำหนดทำรถแมพการบริหารประเทศระยะที่ 1 คือจะต้องเร่งดำเนินการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ให้เร็วที่สุดในกรอบระยะเวลา 2-3 เดือนโดยเริ่มการจัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปทั้งในส่วนกลางและระดับพื้นที่เพื่อลดความขัดแย้งในสังคมตั้งแต่ระดับครอบครัวชุมชนตำบลอำเภอและจังหวัดโดยให้ผู้ที่เห็นต่างทางด้านการเมืองและความคิดได้มีโอกาสพูดคุยหาแนวทางร่วมกันปราศจากความขัดแย้งรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนเฉพาะหน้าในด้านของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ขณะเดียวกันก็กำหนดแนวนโยบายด้านการพัฒนาเศรษฐกิจที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการสร้างสังคมที่ให้ความสำคัญกับประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นหลักรวมไปถึงการน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องการรู้รักสามัคคีสู่การปฏิบัติทุกภาคส่วนเพื่อเป็นการกระตุ้นจิตสำนึกให้ประชาชนเกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องและเกิดความสามัคคีของคนในประเทศ
พิจารณาจัดตั้งศูนย์ประชาสัมพันธ์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปในครั้งนี้นะครับโดยใช้ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดทั่วประเทศเป็นเครือข่ายในการเป็นที่ตั้งของศูนย์ประชาสัมพันธ์ เพื่อต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายทั้งมวลได้ตื่นรู้และก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านเมืองตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ เป็นผู้กำหนดนโยบายขึ้นมา ศูนย์แห่งนี้จึงได้ดำเนินการจัดตั้งขึ้นที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรี ศาลากลางจังหวัด เพื่อที่จะได้นำข้อมูลข่าวสารทั้งหลายทั้งมวลที่จะเกิดขึ้น เผยแพร่สู่พี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนทั้งหลาย
ขณะที่อีกด้านหนึ่งการประชาสัมพันธ์ภารกิจของคสช.ให้เกิดความเข้าใจและเกิดความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองก็เป็นเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการควบคู่กันไปด้วยโดยคสช.ได้มอบหมายให้กรมประชาสัมพันธ์ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ประชาสัมพันธ์ปรองดองสมานฉันท์ต่อมากรมประชาสัมพันธ์ได้สั่งการให้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดทุกจังหวัดดำเนินการรวมถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งจัดตั้งศูนย์ดังกล่าวเพื่อรองรับภารกิจของแต่ละจังหวัดโดยการเผยแพร่ข่าวสารประชาสัมพันธ์ไปสู่พี่น้องประชาชนให้เกิดความเข้าใจและเกิดความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง
ถ้าเรา มีสิ่งที่เป็นประโยชน์ หรือสิ่งที่จะบอกกล่าวให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเราจำเป็นจะต้องมีศูนย์กลาง ศูนย์กลางตัวนี้ทำหน้าที่สองทางทางที่หนึ่งก็คือรับเรื่องราวข้อมูลข่าวสารทุกเรื่องทุกราวจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติ นะครับหรือแม้กระทั่งที่จะเกิดสภาปฏิรูป ที่จะเกิดสภานิติบัญญัติ หรือแม้กระทั่งเกิดการบริหารของรัฐบาล ในเบื้องต้นนี้นะครับเราก็จะได้นำเรื่องราวนี้เผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วม ได้มีความรับรู้ได้เข้าใจและนอกจากนี้ศูนย์ประชาสัมพันธ์สร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปนี้นะครับที่ตั้งอยู่ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด ก็จะทำหน้าที่รับเรื่องราวจากพี่น้องประชาชนนะครับส่งผ่านไปตามกระบวนการให้กับคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้รับรู้รับทราบเป็นการประชาสัมพันธ์แบบสองทาง
และหลังจากเสร็จสิ้นการเปิดศูนย์แล้วก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการศูนย์ประชาสัมพันธ์ปรองดองสมานฉันท์จังหวัดสระบุรี โดยคณะกรรมการศูนย์ประกอบไปด้วยสื่อมวลชนทั้งจากสื่อหนังสือพิมพ์วิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์เคเบิลทีวีหอกระจายข่าวเสียงตามสายและนักประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานราชการ ในโอกาสนี้ก็ได้มีการเชิญผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระบุรีมาบรรยายพิเศษเพื่อเป็นการเผยแพร่ข่าวสารของกกต.เป็นภารกิจแรกที่สื่อมวลชนจะได้นำไปเผยแพร่ผ่านสื่อไปถึงพี่น้องประชาชน โดยผู้อำนวยการกกต.จังหวัดสระบุรีได้กล่าวว่าขณะนี้คสช.ได้มีคำสั่งให้ระงับการเลือกตั้งผู้บริหารและสมาชิกสภาท้องถิ่นไปก่อนจนกว่าจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นหรือมีการเปลี่ยนแปลง และสมาชิกสภาท้องถิ่นได้มีการออกคำสั่งให้มีการสรรหา โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาประกอบไปด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานโดยตำแหน่งอัยการจังหวัด ผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ผู้อำนวยการปปช ผู้อำนวยการสตงและผู้แทนจากภาคองค์กรเอกชน เช่นจากหอการค้า จากสภาอุตสาหกรรมเป็นต้น ขณะที่ผู้ดำรงตำแหน่งนายกหรือผู้บริหารท้องถิ่นนั้น ทางคสช.ได้มีคำสั่งให้ปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆ ปฏิบัติหน้าที่ไปก่อน จนกว่าจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น
ปรองดองสมานฉันท์และการปฏิรูปนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนส่วนราชการ ภาคเอกชน ภาคประชาชน และทุกภาคส่วน ที่จะได้มีส่วนร่วมสร้างความปรารถนาดีให้กับชาติบ้านเมือง ได้ส่งข้อมูลข่าวสาร ที่ท่านได้ทำหน้าที่ที่ท่านรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งจากส่วนกลางลงมาสู่ภูมิภาค หรืองานจากภูมิภาคที่จะเข้าสู่ส่วนกลาง ให้ได้มาใช้ประโยชน์จากศูนย์ประชาสัมพันธ์นี้เพราะเราจะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางที่จะกระจายเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปถึงทุกภาคส่วน จึงขอเชิญชวนนะครับทุกท่านทุกส่วนราชการได้มาใช้ศูนย์ประชาสัมพันธ์และก็เชิญชวนพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงได้เข้ามาในเว็บไซต์ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีนะครับก็คือ www.prsaraburi.com หรืออาจจะเข้าไปลักษณะของ Google แล้วก็พิมพ์ว่าสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีท่านก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารจากศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปจังหวัดสระบุรีครับ
และนี่คือการรายงาน Breaking News จากทีมข่าวสระบุรีเคเบิลทีวีทีวีของคนสระบุรีในช่วงนี้ค่ะ